ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ลอง mp9sheild ดูนะครับ ยิงลูกซ้อม 3 นัดนะครับ ป้าย เป้ายังใหม่เลยนะครับเป็นปืนใหม่ เป็นการเทสนะครับครั้งแรกเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ระยะ 10 เมตร โอเค
แต่ก็ไม่รู้โดนยังอย่าง หรือว่าไม่รู้เลย แต่ไม่รู้โดนอย่างแล้ว
โอ้โห นัดแรกเข้า X เลย นี่นัดแรกนะครับเข้า X เลย แล้วก็นัด 2 นัด 3 ก็อยู่ในระยะ 2 นิ้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ลองยิงครั้งแรกของ mp9sheild ครับ 3 นัดถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวต่อไปก็จะไปลองยิงวัตถุดูบ้างนะครับกดติดตามด้วยนะครับ